สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนปากกา วิธีการเปลี่ยนปากกาไส้ LAMY นะครับ ที่เป็น ปากกายี่ห้อ LAMY เป็นชนิด rollerball นะครับ ก็คือเป็นหมึกซึมนะครับ ปกติตัวนี้คือปากกาด้ามใหม่นะครับ คือ default ของเขาให้มานะครับ มาตรฐานให้มาคือเป็นหมึกสีดำนะครับ นี่นะครับหมึกสีดำลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือหมึกสีดำแล้วก็หัวข้างในนะครับ จะเป็นหัว ขนาด อ่า M นะครับ เป็นรุ่น M หกสิบสาม นะครับ M แต่คราวนี้เวลาเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารต่างๆของราชการเนี่ย เราต้องใช้เป็นสีน้ำเงิน เราวิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือ หมุนตัว body ออกมาข้างนอกนี้นะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนเข้าไปข้างใน วิธีการซื้อนะครับ ผมจะให้ดูว่า ถ้าเป็น เอ็ม หกสิบสาม เนี่ยคือเป็นของ rollerball นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น washable สามารถล้างน้ำได้เป็น rollerball made in Germany แท้นะครับ ถ้าเป็น ball pen นี่คือจะเป็นแบบนี้ด้ามจะเล็กกว่า ไม่ต้องกลัวนะครับ รหัสเวลาคุณไปซื้อที่ร้านนะครับ บอกรหัส เอ็ม สิบหก หรือ เอ็ม หกสิบสาม ถ้าเป็น ball pen เนี่ยครับ จะเป็น เอ็ม สิบหก แต่ถ้าเป็น rollerball คือ เอ็ม หกสิบสาม คราวนี้จะมีหัว M หัว F แล้วก็สีสีดำสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นมาตรฐานที่มากับตัวเครื่องตัวด้ามนะครับ จะเป็น M แล้วก็สี ดำนะครับ แต่ว่าไม่มี washable นะครับ แต่ถ้าเป็นด้ามใหม่ที่เราซื้อมาซื้อหมึก refill เพิ่มนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม หกสิบสาม M แล้วก็เป็น washable สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ แล้วก็เขียนให้ดูความแตกต่างวิธีการใส่ครับ ตัวของ rollerball ตัวนี้จะไม่มี สปริงข้างในสังเกตไหมครับ ไม่มีสปริงเราเสียบไปได้เลยนะครับ หัวแล้วก็ ต่อเข้าไปตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยครับคือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็วิธีการเขียนนะครับก็พิมพ์เขียนแบบนี้ครับอ่าเห็นไหมครับเมื่อทดสอบสองหัวนี้จะต่างกันนะครับ อันนี้เป็น rollerball นะครับเป็น อาร์ บี อาร์ บี ทั้งคู่นะเป็นสีดำอันนี้สีน้ำเงินนะครับ นี่คือสีของ LAMY นะครับ ก็ ใครมีคำถามเกี่ยวกับการเรื่องการ เปลี่ยนปากกาไส้ LAMY หรือวิธีการใช้งานหรืออะไรต่างๆ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ สามารถโพสต์ไปที่กระทู้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ เราอยู่ในวงการนี้มา สิบเก้า ปีแล้วครับเต็มๆ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ